กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผม ขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นช่วงบ่าย ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็พอดีมวย ช่อง สามสิบหก วันเสาร์นี้มันงดผมก็เลยมีเวลาวิเคราะห์แล้วก็ลง ช่องคลิปนี้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาชี้ทรงมวยเชิงการชกมวยชอบของช่อง สามสิบหก ศึกเกียรติเพชรประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แอท พี วาย สองสี่ ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ทักทายมาได้นะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ยกเว้นช่องแปดวันอาทิตย์ไม่ได้ภาคนะครับแต่ผมส่ง เป็นราคาพิมพ์ให้แทนส่วนลายพิมพ์สองร้อยจังแนบ กินก่อนฟาดกันก่อนไปดูขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศ ยิ่งช่องสามช่องสามสิบหกเนี่ยบรรยากาศมัน เวอร์วังนะครับ ตามทีมนี้นะอย่าสวนเขานะทีมนี้เล่นไม่หยุดนะ เวทีนี้ของเขานะไปอ่านเอาครับกลุ่มพิมพ์ คำว่าเดือนละก็คือเดือนชนเดือนครับไม่มีเอาเปรียบพี่น้องสมาชิกไม่เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์แน่นอนสไตล์ขวัญ ส.บุญตามชัดเจนอยู่แล้วครับหากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียงสามร้อยกลุ่มลายพิมพ์สองร้อยจังแนบแน่นอนไปกันครับนะ ผมอัดคลิปนี้ไว้ตั้งแต่ช่วงบ่าย ของวันเสาร์ที่ยี่สิบสามสิงหาคมหกแปดนะครับเพราะว่ามวยช่องสามสิบหกสัปดาห์นี้มันงดก็เลยมีเวลานะครับ บรรยากาศที่นี่สำคัญมากนะคู่ที่หนึ่งไอ้เพชรอาวุธกิ๊กพระรามเจ็ด เพชรสี่หมื่นเดิมก็ได้ไอ้ตัวเนี้ยร้อยปอนด์จะพบกับเปรมพยัคฆ์เก๋บางนาหรือว่าไอ้เปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชน เพชรอาวุธตัวนี้มวยขวาครับสองแข้งสองกาดก็ถือว่าทำเป็นนะ เดินมวยได้ถอยมวยเป็น แตะขวาหนักแน่นแม่นยำแรงหมัดศอกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้ง สูงลอยกว่านิดนึงผมมองแบบนี้ครับ ยอดลูกเจี๊ยบเลย ถีบไม่จุกจิกกวนใจได้ดีเตะซ้ายหน้าทำได้ดีครับลีลาอาวุธสวยงาม หัวใจใช้ได้นะไอเด็กคนนี้ ต่อยที่นี่ไว้สองครั้งแล้วครับชนะทั้งสองครั้งเลยนะถือว่าคุ้นชินเวทีนี้มากกว่า ดักเสียบดักแทงสวยๆครับบรรยากาศมันดีเวอร์อ่ะไอ้สองไฟที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นมวยพรรคพวกคนมีเงิน เอาตรงๆครับนะ แบบ ราคานำหน้าอาวุธอาวุธค่อยว่ากันตามหลังอ่ะ มันบีบคู่ชกอย่างเดียวเลยราคาวันนั้นไอ้ล่าสุดนี่แหละ นายที่ปั๊มรัดปฏิที่ตุรังเสียบแรงทะลึกมีขวางมีป้ายทำได้ดีนะครับไอ้เด็กคนนี้ไปดูเปรมพยัคฆ์ครับไอ้นี่ซ้าย ตั้งรับจับทางดึงบางตั้งโต้เตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกได้ดีเลยฝีมือครบเครื่อง รวดเร็วไวสมองดีเหลี่ยมหักล้มไทยทิ้งอาวุธมวยนี่สวยงาม ฉีบนี่จุกจิกกวนใจดีครับดักเตะดักแทงสวยงามนะครับซ้ายทั้งแถบเลยไอ้เปรมพยัคฆ์ตัวเนี้ย จากศึกมวยดีวิถีไทย ของท่านสจวิชิตนะครับผ่านเบอร์ดีๆนะไอ้เปรมพยัคฆ์ตัวเนี้ยสุดยอดลูกเจี๊ยบเหมือนกันแต่มันไม่คุ้นชินเวทีนี้ จะกลัวกับบรรยากาศเขาจะลากไปกินนะสิปัญหามันนะเรื่องอาวุธมวยการผ่านมวยไม่มีเป็นรองวันนี้ไอ้เปรมพยัคฆ์นะครับหัวจิตหัวใจมั่นคงเด็กอายุสิบสามปีอ่ะเคยเตะรุ่นน้าร้องจากมาแล้วอ่ะไอเด่นหลายแก้วอ่ะอายุยี่สิบสามนู่นน่ะ ผ่านเกณฑ์ทหารแล้วเนี่ยไอ้เปรมพยัคฆ์นี่เตะร้องจากแล้วนะ อยู่วิถีไทยอ่ะ ฝีมือมวยอาวุธมวยไม่มีเป็นรองวันนี้การผ่านมวยต่างหากครับนะ กลัวแต่ว่าหน้าเสือเขาจะลากไปกินน่ะกลัวตรงนี้ครับอันนี้วิจารณ์กันตรงๆนะครับนะ ในก็ตีตามจังหวะมวยแทงแล้วคาป้องกันตัว แล้วที่สำคัญน่ะ มวยจากวิถีไทยมาต่อยเนี่ยเคยต่อยวิถีไทยมันช่างก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันใช่ไหมเราไปต่อย ทีนี้มาต่อยอยู่ศึกอื่นเขา ช่างตอนเช้าต่อยบ่าย มันเห็นได้ชัดไอ้สุกหน้าสัปดาห์ที่แล้วที่โดนไอ้ศิลาลาดถลุงเอาธรรมดาเป็นมวยหัวใจดีมากมันดูไม่มีแรง ช่างเช้าต่อยบ่ายอ่ะเพราะมันเคยช่างก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันเป็นค่อยไปต่อยมันดูไม่มีแรงผมกลัวตรงนี้ คู่นี้หน้าเสือ อยู่ไอ้เพชรอาวุธทั้งหมดแหละ เตะติดบังมันยังต่อเอาตรงๆครับแต่ว่าหน้าแข้งมันจะอยู่ไอ้เปรมพยัคฆ์นะ ก็เลยเลือกยากเลยมวยอย่างเงี้ยนะครับ มวยทุกวันก็ต้องอิงหน้าเสืออยู่แล้วเบื้องต้นอ่าเบื้องต้นไม่ได้ต้องชอบเลยเดี๋ยวพอไปชอบในกลุ่ม ลงในกลุ่มให้ตอนเช้าหลังช่างอีกทีนึงแต่ว่าที่นี่ชอบเลยครับชอบเพชรอาวุธกิ๊กพรามเจ็ดชอบหน้าเสือมันอย่างเดียวนี่แหละบรรยากาศนี่แหละนะครับ แล้วก็คุ้นชินเวทีนี้กว่ากลัวไอ้เปรมพยัคฆ์นี่จะหมดแรงเอา คู่ที่สองพายุทรายโชติบางแสนหรือว่าไอ้เพชรขวัญชัยวอสุขสันเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจะพบกับเอกอาวุธวันดีทวีชัยพันดักรัตนบุรีก็ได้ พายุทรายตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกส่วนสู้ฝีมือครบเครื่องสูงยาวพอกันเลยคู่นี้ ฉีบนี่จุกจิกกวนใจได้ดีเตะซ้ายหน้าทำได้ดีไอ้พายุทราย ถือว่ากล้าแลกกล้าสวนครับแต่ว่าทำเขาได้โดนก็ไม่ค่อยดีนะครับไอ้ตัวเนี้ยกระดูกใช้ได้แหละ ต่อยที่นี่บ่อยแล้วครับคุ้นชินที่นี่กว่าแพ้ชนะปะปนกันไป ปล่อยๆมันใหญ่กว่านะทีเนี้ยตัวคนสูง สูงยาวใหญ่กว่าด้วยอืมสูงยาวใหญ่กว่าด้วยตัวมันก็ปล่อยๆมันก็ใหญ่ครับนะ แต่ปัญหามันมันต่อยเวทเล็ก เนี่ยร้อยยี่สิบแปดนี่แหละ บรรยากาศดีกว่าแน่นอนครับวันนี้หน้าเสือสู้ทุกราคาแหละ ในก็ปั้มรัดปฏิเรื่องแรงสแปงทะลึกแทงลูกคาป้องกันตัวกอดรัดฟัดเตือเฟือตีก็มีนะครับนะแต่ว่ามันยังหลุดหลวมอยู่นะไอ้พายุทรายตัวเนี้ยไปดูไอ้เอกอาวุธครับไอ้นี่ก็ขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดสองได้ดีเลยฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งเอกอาวุธวันดีทวีชัย ชีพก็จุกจิกกวนใจได้ดีครับนะเตะซ้ายหน้าทำดีกระดูกไม่มีไม่เป็นรองครับกระดูกไม่ธรรมดาครับช่วงหลังมันใส่แต่ของดีๆเบอร์แข็งๆนะไอเอกอาวุธเนี่ยกล้าแลกกล้าสวนไปเลย หมัดศอกมีครบแต่ว่าป้องกันเขาไม่เป็นเปิดหน้าใส่เลย เล็กสั้นกว่าวันนี้ปล่อยๆก็น้อยกว่าแต่ว่ามันต่อยเวทใหญ่ก็แปลกอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเลยนะวันนี้ก็ เหมือนจะโดนบีบลงมาหน่อยแต่ว่าปล่อยๆมันน้อยกว่านะมาที่นี่ไว้หนึ่งครั้งแล้วล่าสุดเนี่ย ก็สู้ดีขยันดีแต่ว่าแพ้ไปมันแพ้ตัวใหญ่ แพ้ของใหญ่วันนั้นน่ะ แต่ว่าเดิมๆของไอ้เอกอาวุธตัวนี้โดนไม่ค่อยได้นะครับนะโดนก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ แบบน็อกเขายากเย็นมากไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่าแพ้น็อกเป็น ในก็ปั้มรัดปฏิตึงแรงสแปงทนึกกอดรัดเฟือตีเหมือนกันบรรยากาศเนี่ยเป็นรองเขาชัดวันเนี้ยเรื่องเนี้ย คู่นี้เนี่ย ชอบพายุทรายโชติบางแสนครับชอบไอ้พายุทรายนะครับดูว่ามันได้ใหญ่วันเนี้ยแล้วก็คุ้นชินที่นี่กว่านะครับ คู่ที่สามครับ ไอ้บัวแก้วสสปกรณ์หรือว่าไอ้ดีเซลเล็กโรงเรียนกระเทียมวิทยา หนึ่งร้อยสามสิบสองจะพบกับเพชรอุบลสอเทียนชัย บัวแก้วตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันจะรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มถึงไอ้บัวแก้ว สูงยาวก็พอกันครับคู่นี้ฉีบจุกจิกกวนใจได้ดีเตะสายหน้าทำได้ดีเกาเกากึกทั้งคู่แหละกระดูกแข็งป๊อกไอ้บัวแก้วเนี่ยแต่ว่ามันหายจากกรุงไปนานนะครับนะ กลับมาสองไฟแล้วแหละกลับมาโชว์ที่กรุงสองไฟถือว่าทำได้สวยทั้งสองไฟเลยชนะสองไฟครับหมัดศอกครบแต่ว่าพื้นเพเดิมๆไอ้บัวแก้วตัวนี้จะบอกให้ครับ ทำเขาได้โดนไม่ได้ครับพื้นเพเมื่อก่อนนี้นะครับนะก่อนจะหายไป แล้วไปต่อยภูทรแล้วกลับเข้ากรุงใหม่เนี่ย คือพร้อมน็อกพร้อมนอนได้นะครับ ฝีมือมวยอาวุธมวย หายห่วงเลย ติดว่าไม่ค่อยขยันไอ้บัวแก้ว ในมีลงล่างด้วยนะครับ มีลงล่างเนาะไอ้ตัวบ้าเนี่ยสอนมวยกันยังไงฝึกมวยยังไงเขาไม่ลงล่างกันหรอกลงได้ครับยกห้านุ่นเป็นต่อร้อยละบาทค่อยไปลงยกห้า กอดรัดเขาไว้ไม่ใช่มาลงล่างอุยุอุยุตั้งแต่ยกสามยกสี่มันแพ้ มวยทุกวันก็ต่อยให้เซียนดันนั่นแหละเขาก็ว่าทรงไม่สวยไงเขาก็ดันตรงข้ามก็แพ้ไง ชัดเจนนะครับ สภาพร่างกายผมมองว่าดีกว่าเพราะว่ามันต่อยเมืองกรุงมาสองไฟแล้วนี่ ไปดูเพชรอุบลครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกสวนสู้เข่าอาชีพเลย รวดเร็วไวดุดันขยันครับเพชรอุบลตัวเนี้ยกล้าแลกกล้าลุยเลยมีลูกหนักลูกแม่นด้วยนะเก่าเก่ากึกกระดูกแข็งป๊อกแต่มันหายจากกรุงไปนานเหมือนกัน ไปเป็นพระเอกภูธรทั้งคู่แหละ แต่ไอ้บัวแก้วมันกลับมาก่อนสองไฟไอ้นี่กลับมาล่าสุดแล้วเพชรอุบลมาช่องเจ็ดคงจำกันได้ดีอัดกับไอ้ไทยสจเปียกอุทัยนั่นแหละเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น พี เค วันฉลองแหละไอ้ไทยตัวนั้นแหละมันหยดติ๊งติ๊งเลยที่ช่องเจ็ดวันนั้นน่ะโดนกดไปสองนับแต่มันไม่แพ้นอกนะ ถือว่าสู้ดีมากพื้นเพเดิมๆหัวใจมันก็ถือว่าสู้ดีนะครับ ก่อนจะหายจากกรุงไปเนี่ย มันติดแต่ว่ามันป้องกันหมัดศอกไม่เป็นแบบเนี้ยทีเนี้ย เดินเปิดหน้าเปิดตาใส่เพื่อจะจับในตีอ่ะ หัวใจมั่นคงนะเดิมๆไอ้นี่แพ้นอกยากกว่านะครับถ้าเดิมๆมันเนี่ย ในที่ของชอบมันเลยปั้มรัดมัดตี เด้งแรงสแปงทะลึกกอดรัดเฟือตีเลยนะครับนะอยู่ที่สภาพครับล่าสุดต่อยช่องเจ็ดเนี่ยร้อยสามสิบหกปอนด์ ปลายมันก็ยุบโดนกดสองนับ วันนี้โดนบีบลงมาอีกต่อยร้อยสามสิบสองนะครับไอ้เพชรอุบลนะโดนบีบลงมาอีกกิ๊กหนึ่งคู่นี้เนี่ย แม่ได้ดูคู่ดีเลยพระเอกภูธรโชกรุง ผมชอบไอ้บัวแก้วสสปกรณ์ครับชอบบัวแก้วสสปกรณ์ ดูว่ามันคุ้นชินเวทีนี้แล้วก็สภาพร่างกายมันจะดีกว่าเพราะว่ามันกลับเข้ากรุงมาสองไฟแล้ว ต้นๆก็คงไปก่อนนะแต่ว่าไอ้เพชรอุบลไม่ธรรมดาผมเห็นสู้กับไอ้ไทยสู้ได้ดีมากดูเนื้อตัววันช่างนะครับคู่นี้สำคัญดูเนื้อตัววันช่างถ้าเนื้อตัวไอ้เพชรอุบลมาดีๆนี้อาจจะเปลี่ยนใจได้นะครับนะ เพราะว่าไอ้บัวแก้วมันติดลงล่างเนี่ยผมไม่ชอบมวยลงล่าง ที่ชอบมันก็คือสภาพร่างกายมันจะดีกว่ามันต่อยกรุงก่อนแล้วสองไฟ แล้วต้นๆมันไม่แพ้นะครับอ่าเอาตามนี้ คู่ที่สี่ ไอ้สิทธิชัยสอเดชพันธ์ ร้อยยี่สิบเจ็ดจะพบกับเมาคลีวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ หรือว่าเพชรสี่หมื่นวอจักรวุฒิชอจรบุญก็ได้ไอเนี้ย ไปดูสิทธิชัยก่อนครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำรุนแรงหมัดศอกออกสนสู้เข่าอาชีพปอดเจ็บปลายแรงไอสิทธิชัยสอเดชพันธ์ รวดเร็วไวดุดันขยันทรงแข็งแรงดีนะครับถีบนี่จุกจิกกวนใจได้ดีเตะซ้ายหน้าก็มีเห็นครับกระดูกถือว่าแข็งป๊อกแหละ กล้าแลกกล้าลุยเลยแต่ว่ามันป้องกันหมัดไม่เป็นนะครับหมัดกับศอกเนี่ยไอ้สิทธิชัยป้องกันไม่ค่อยเป็นครับผมดูหลายรอบหลายไฟแล้ว มันจะเดินติดเพื่อจะจับปั้มในตีเลยนะครับนะ ข้อค่ายระดับโลกแหละของท่านสารวัตรเชษฐ์ สเดชพันธ์ หัวจิตหัวใจมั่นคงธาตุมวยทรหดดีโดนกดหล่นปุ้งมันก็ลุกขึ้นมาสู้ครับหัวใจดีนะไอ้ตัวเนี้ย ติดมันป้องกันหมัดศอกไม่เป็นเท่านั้น นายนี่ปั้มรัดปัตตีเรื่องแรงสแปงทะลึกล็อกรัดปัตตีเหนียวนึบ จากฟอร์มดีๆมาแพ้สองไฟติดแล้วอะไอ้สิทธิชัยอะแล้วที่สำคัญ ผมมองสิทธิชัยต่อยกลางวันไม่ว่าจะช่องเจ็ดช่องสามสิบหก ปลายๆมันดูเร่งไม่ขึ้นดูเร่งไม่ขึ้นเลยไม่ขย่มได้เหมือนตอนเย็นเลย ไปดูไอ้เมาคลีครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำแรงหมัดศอกออกได้ดีเข่าอาชีพเหมือนกันนะแต่อันนี้นี่หมัดศอกเป็นนะครับ เก่าเก๋ากระดูกแข็งป๊อกต่อยมานานกว่าแน่นอนครับนะผ่านของดีๆมาเยอะกว่าอยู่แล้ว ทรงมันแข็งแรงดีครับบรรยากาศหายห่วงมวยทีมเซียนเนี่ยไอ้เมาคลีวันเนี้ยหน้าเสือนี่แข็งป๊อกเลยบรรยากาศมันดีนะครับกล้าแลกกล้าสวนเลย เป็นมวยเข่าที่ใช้ศอกได้ถือว่าคมนะครับใช้ศอกคมนะไอ้ไอ้เมาคลีตัวเนี้ย แต่ว่าแบบแพ้น็อกได้น็อกเขาเป็นก็คือ น็อกได้แพ้น็อกเป็นอยู่ ธาตุมวยจริงๆเนี่ยไอ้เมาคลีเนี่ยดูเป็นรองไอ้สิทธิชัยนะถ้าเรื่องเอาธาตุมวยฟันศอกชกใส่กันเนี่ยแต่ไอ้นี่มันเป็นมวยเซียนแล้ว มันมีอาวุธลับหมัดศอกนี่แหละซึ่งไอ้สิทธิชัยมันป้องกันไม่เป็น ฟอร์มก็กระท่อนกระแท่นพอๆกันแล้วครับช่วงหลังเนี่ยในก็ปั้มรัดปฏิเรื่องแรงสแปงทะลึกล็อกรัดปฏิเหนียวนึบ ที่สำคัญไอ้เมาคลีไม่กลัวมวยทรงนี้ไม่กลัวมวยเข่าทรงนี้ครับ ถ้าไอ้เมาคลีเจอพวกฝีมือจัดจัด เหลี่ยมเชิงจัดจัดหนีไวๆหักเหลี่ยมเททิ้งบ่อยๆไอ้เมาคลีหัวจะปวดถ้าจะมาจับตีเข่ากันนี้มันมีศอกครับ เนี่ยอย่างไอ้ จากชัยเดิมเนี่ยที่ต่อยกันเนี่ยสองครั้งเนี่ยอันนี้หัวจะปวดเลยเพราะเข้าออกไว ถ้าพวกใช้กำลังมาปั้มตีกันนี่มันมีศอกมาเสริมแล้วมวยทีมเซียนมันก็ดันไงครับ คู่นี้เนี่ยสงครามเข่าแน่นอน ผมยังชอบไอ้เมาคลีวันของโอมอยู่นะครับแม้ว่าไอ้สิทธิชัยสรชพันธ์นี่ไอ้ตัวนี้นี่ธาตุมวยดีนะ แต่ว่าต่อยกลางวันผมมองว่าปลายมันเร่งไม่ขึ้นนะแล้วมันป้องกันศอกเขาไม่เป็นวันนี้ไอ้สิทธิชัยมันมีเอ่อไอ้เมาคลีมันมีศอกไงครับนะแล้วเป็นมวยทีมเซียนบรรยากาศมันดี ครบถ้วนครับสนใจเข้ากลุ่มผม ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า นะครับลายเสียงสามร้อยลายพิมพ์สองร้อยจังเนี่ยไปสัมผัสกันเอา อย่างที่บอกลงให้ตั้งแต่บ่ายวันเสาร์ที่ยี่สิบสามนะครับเข้ามวยช่องสามสิบหกสัปดาห์นี้มันงด คู่ที่หนึ่งเพชรอาวุธกับไอ้เปรมพยัคฆ์หน้าเสือกับหน้าแข้ง เลือกชอบหน้าเสือมันแข็งเตะติดบังมันก็ต่อไปที่เพชรอาวุธกิจพระรามเจ็ดนะครับ คุณชินที่นี่กว่า เปรมพยัคฆ์นี่กระดูกไม่ธรรมดานะครับหัวใจดีแต่ว่ามวยเคยต่อยวิถีไทยอ่ะช่างก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน แล้วมาต่อยเวทีอื่นๆอ่ะช่างเช้าต่อยบ่ายดูปลายยุบอ่ะ อย่างไอ้สุกหน้าสัปดาห์ก่อนนะครับ คู่ที่สองพายุทรายกับเอกอาวุธ ก็มีสิทธิ์ลุ้นนับน็อกทั้งคู่นะชอบพายุทรายโชติบางแสนดูว่ามันได้ใหญ่และคุ้นชินเวทีนี้กว่าบรรยากาศมันจะดีกว่าหน่อย คู่ที่สามบัวแก้วกับเพชรอุบลคู่นี้ต้องดูเนื้อตัววันช่างเป็นหลักเลยคู่สามเนี่ย แต่ตอนนี้ผมชอบบัวแก้วสสปกรณ์นะครับดูว่าคุ้นชินเวทีนี้กว่าเข้ากรุงมาก่อนแล้วช่วงหลังเนี่ยสภาพร่างกายมันจะดีกว่าคือต้นๆมันไม่แพ้ที่ผมไม่ชอบมัน มากร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรครับ ถึงเลยว่ารอดูเนื้อตัวกันมันชอบลงล่างเนี่ยมวยมวยใครสอนมวยยุคนี้มันลงล่างในที่ไหนเล่า เซียนไปดันตรงข้ามมันก็แพ้เขาไง ไอ้เพชรอุบลสู้ดีมากกับไอ้ไทยน่ะล่าสุดเนี่ยแต่ว่าสภาพร่างกายจะเท่าไหร่วันนี้ก็โดนบีบลงมาอีกนะครับ คู่ที่สี่สิทธิชัยกับเมาคลีสงครามเข่าผมเลือกชอบไปที่เมาคลีวันของโอม มันเป็นมวยทีมเซียนบรรยากาศมันดีที่สำคัญมันมีศอกมันไม่กลัวมวยเข่าแบบนี้ไอเนี่ยถ้าเจอฝีมือจัดๆหัวมันปวดเจอเข่ามันไม่กลัวมีศอกฟันและที่สำคัญไอ้สิทธิชัยธาตุมวยดีนะแต่ป้องกันศอกไม่เป็น ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ